ดิสนีย์แลนด์ครับผม นะดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงครับ แต่ไม่ได้มาเที่ยวนะ วันนี้นะเชจะมาตกปลา ดิสนีย์แลนด์ครับนี่ โอเค ครับนี่นะเสกครับ เดี๋ยวเราก่อนจะเข้าเราก็เข้าห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน นะ ห้องน้ำก็อยู่บริเวณตรงข้ามลานจอด รถบัสนะครับ นี่คือพวกรถรถบัสนำเที่ยวแล้วก็พวกรถบัสสายต่างๆด้านนู้นที่จอดรถครับ จอดรถส่วนบุคคล วันนี้วันอาทิตย์ครับคนจะเยอะหน่อย แต่เราจะเดินไปทางนู้น ครับผมนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางด้านนู้น วันนี้อากาศ อยู่ประมาณสิบสององศานะครับแต่มีแดดก็พอได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่เข้าหมายกัน เดินทะลุ ลานจอดรถไป อ่ะ อ่ะเดินเข้ามาสุดเลยครับโอ้โหนี่ ทะลุทะลุมาปุ๊บเจอวงเวียนนี้ใช่ไหม สุดเลยครับมีทางเข้าทางนี้ <laughs> เป้าหมายไม่ใช่นี่ไม่ใช่กฐินโอ้โหนี่ครับข้างหลัง อ่า เดินไปตามทางครับเขาจะมีทางทำให้ อ่า เดินเรียบรั้วไปครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับผมก็เดินเข้าไปไม่ไม่เกินสิบนาที อ่ะไม่เกินสิบนาที เดินเข้าไปตามช่องทางเนี่ยแหละครับ ใกล้ถึงแล้ว ลอดมาปุ๊บก็จะได้วิวนี้เลย นะตามนี้เลยครับ แดดอ่อนๆ ตอนนี้มา สิบเอ็ดโมงเช้า อ่ะแล้วก็ปีนป่ายหน่อยครับผมตามเขาฮะ นิดหน่อยฮะนิดหน่อย อ่ะนี่คือหมายดิสนีย์แลนด์ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาครับผมปีนขึ้นไปครับ มันจะมีทางขึ้นไป ฮะก็ระมัดระวังนิดนึง ประมาณนี้ นะ โอเค ก็ ระวังหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะปีนกันอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ข้ามไปถึงนู่นครับมุนฝั่งนู้นเลย นะเดี๋ยวเราก็ ปีนกันไปครับ อ่ะเมื่อกี้เราเดินมาจากนู่นนะนี่ประมาณกลางๆละ กลางๆเขา นะมีเพื่อนร่วมโลกอยู่ฮะข้างล่าง มาอีกนิดเดียวครับ
เดินดีๆนะอย่ากลิ้งลงไปหาเพื่อนร่วมโลกนะ
เอาใจเย็นใจเย็นอะไรพูดเพื่อนร่วมโลกเขาจะกอดเอา โอ้
นั่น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 
ไม่ใช่มุกฮะของแท้เมื่อกี้
นึกว่าเอาหา
ดีนะอากาศมันยังหนาวๆครับ เดือนมกราคม วันนี้วันที่สิบสองมกราคมครับวันอาทิตย์ สองศูนย์สองห้าครับผมวันนี้ อ่ะข้างในเดินเข้ามามาอีกหน่อยก็เป็นเป็นชายหาดอย่างนี้ครับ คราวนี้เกาะนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปหลังเกาะกันโดยการเดินทะลุทางนี้ครับผม ทะลุไปเลย เดี๋ยวมันจะมีทางครับ เดินทะลุมันไป นะเห็นทางยัง
ร้อนแล้วครับ
<laughs> นะ ตรงนี้ก็ลุยนิดนึง แต่ไม่มีอะไรครับ ครับทางออกก็เป็นประมาณนี้ครับหลังเขาเดินมาทีเดียวครับประมาณแค่สามนาที เดินเข้ามาลัดเข้ามา มาเป็นอย่างนี้เลยครับผมนี่มีเจ้าถิ่นด้วยเนี่ยมาสร้างกระตรงกระต๊อบไว้ นะตรงนี้ไม่มีเจ้าของใครหรอกครับ จัด นี่ครับผมอีกโลกใบใหม่ อีกโลกหนึ่งครับด้านหลังเขา ด้านนี้เลย อ่า ชิวๆเลยครับ บรรยากาศสุดยอด นะ
แมงกะพรุนไหมเนี่ย
อ่า ฮะ อืมนะตรงนี้ครับผม อืม
เนี่ยเนี่ยเป็นวงๆเนี่ย
อ่ะนี่เราโชคดีว่ามันน้ำลดครับผมเราถึงเดินเลียบ เลาะมาทางนี้ได้นะถ้าน้ำมันขึ้นปกติขึ้นเท่านี้เลยนะ โอ้มันเดินไม่ตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บแล้วไงครับนี่ครับปีนข้างนี้ครับพี่น้อง นี่ฮะปีนข้ามนี้ไปครับ เลาะไปฮะ
วันนี้มาแบบกล้วยๆ
กล้วยๆโอ้ยอีกแล้ว ไม่แบ่งด้วย
อ่ะ
อ่ะเมื่อกี้อย่างที่ว่านี่เลยเลาะมาครับผม ขึ้นมาตรงนี้อ่าวิวสวยอยู่
ใส่แจ๋วเลยเห็นตัวไหมครับพี่
<laughs>
กว่าจะผูกเบ็ดผูกอะไรเสร็จก็ถึงฝั่งตัว เดินเลยให้เห็นตรงนี้ อายุเปล่าอยู่
ใสอยู่ครับใสอยู่ครับน้ำโอ เค อ่ะอย่าพักแป๊บนึงครับล่มๆอ่า บรรยากาศดีบรรยากาศดีบรรยากาศดี อืม
มันลำบากนะพี่
อ่ะก็ถือ ถือโอกาสเลยได้นั่งพักล่มๆแล้วก็ จัดคันเบ็ดก็เลยใส่อุปกรณ์อุปกรณ์กันไปเลยนะครับผมนะถือโอกาสนี้ทำอย่างนั้นไปเลย หาย อืม ในระหว่าง ทำสายอยู่เขาไปลองเบ็ดกันไม้แรกก็ได้เลยไหนดูซิตัวขนาดไหน อ๋อ หลังจากเสร็จแล้วครับผมนะก็มาลองเบ็ดกันครับ ลองสายกัน นะก็เริ่มมันเลย เมื่อกี้ได้ไปแล้วตัวนะ ระหว่างผูกสายอยู่เพื่อนได้ไปแล้วหนึ่งตัว อ่า นะได้แก้มาม่าแล้วหนึ่ง โหไซส์นี้ไซส์ ไซส์ฉีกกินได้เลยเอ้ย เนี่ยไซส์อร่อยเลยครับเนี่ยโหเดี๋ยวนี้ประมาณฝ่ามือเดียวครับ
ไก่กรอบ
นะเดี๋ยวนะเชจะออกไปเดินไปที่เกาะจันด้านนู้นก่อน นู่นเลยทางด้านนู้นเลยนะ ที่ประจำ ผมก็เดินมาตาม นี่ฮะเขตนี้ไปนะนี่ด้านนี้เลยทางนี้เลย เดินไปเรื่อยๆอ้าวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปถึงตรงหมายที่เรา จะไปกันนี่ตรงนี้ที่แหล่งชายหาดแถวนี้นักเชก็จะมา บางทีก็มาเก็บหอยก็มีนะ อ่ะเราก็มานั่งกินมาม่าก่อกองไฟกันแถวนี้ครับผม นะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านู่นนี่ครับหน้านู่นครับผม ขึ้นไปนิดเดียวครับไม่ต้องไกลฮะมันก็สุดได้แค่นั้น อ่าเพราะตรงนู้นน้ำน้ำมันจะค่อนข้างลึกไง ติดแล้วเอา ต้องมาช่วยเขาแล้วครับโอ้ ใจเย็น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  หลุดแล้วเหรออ๋อไอหมึกกระดอง อุ้ย เฮ้ ไหวไหมล่ะ จนได้ เอาให้มันได้งั้นละ
โอ้
เรียบร้อยครับโอ้โห
กลางเลย
งาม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  น้ำใสเห็นตัวปลา อืม โลโล สองโลครับตัวนี้
แล้วเหรอ
อ่า
อย่าใส่บ่อยเด้อน้ำมันมากำลังแรงเด้อ
ตายยังตัวที่ตายยัง
ยังยังไม่ตาย
อ่าตัวที่สองครับ
มันหนีเลยนะน้ำแรงปุ๊บอ่ะ
ได้แล้ว
ถ้างั้นต้องจับแล้วล่ะ
ใช่ต้องจับขึ้นมาแล้ว
อืม โอ้ตัวนี้ อาชา ปาเข้าไปหนึ่งดอก
ช้าช้า
อันนี้ก็อีกดอก
ช้าๆอย่าพ่นนะมึง
สองตัวละ
โอ้ย
เอ้ ย
หันไปหาน้าเชก่อน
หน่วยแจ๋วเลย อ้าว
สะอาดด้วย
โอ้โหใสๆ เก็บก่อนอย่าให้ตัวเล็กไว้กิน อ่า สองตัวครับพี่น้อง
ตัว
อ่ะเดี๋ยวเราย้ายหมายกัน ไอ้ตรงนี้ก็ ไม่ใช่อะไรจะกลับไปเข้าฝั่งไป ต้มมาม่ากินครับ เราได้มีเสบียงละเดี๋ยวเราไปกินปลาหมึกกัน <laughs> นะ ตกได้แล้วก็ต้องมานั่งกินเลยครับพี่น้อง โอเค let's go เดินไหมครับอยู่ตรงนู้นครับชายหาดฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกันตรงนู้น อ่า
อันเดียวมันพอ
โอ้โห อ่ะสองตัววันนี้อ่า
ถ่ายตรงนี้เลย
นะครับผลงาน ยังได้แค่ค่อนวันไง นะมาเดี๋ยวเราก็คราวนี้เราก็มาต้มมาม่ากันแห่เอาแก๊สมาแห่ นะแก๊สกระป๋อง นะครับ มาม่า แห้งมาแห้ง
หมึกแดดเดียวตากเอาไว้สามสองชั่วโมง ตัวรองจะมากินครับตัวรอง เออ มีมีจะหนดยังอ่ะ
นี่ไง
แล้วเอาอะไรผูกอ่ะ
อ่าใส่น้ำเข้าไป
เอ็นอ่ะ
เอ็นไหวไหม จะรูดไหม
อือหนึ่งลิตรพอดี
จะกินจีหรือเปล่าหรือว่าจะกิน แค่นี้
อ่ะมีกระทะด้วยมีหม้อด้วยเอา
กินจีได้อยู่ไหม
จัดไปอืม อ่ะ เสร็จแล้วตั้ง ตั้งไฟตั้งกระทะเสร็จนะเสร็จแล้วเราก็จัดการครับผมโอ้โห ปลาหมึกกันสดๆนะฮะ สดกว่านี้เรามากินในน้ำครับ
เดี๋ยวก็สำลักน้ำตาย
<laughs> น้ำใกล้เดือดแล้ว กระทะก็มีครับมีไว้ลวกปลาหมึกครับกับผัก อ่ะ นี่ครับผมน้าเสกจัดการนะครับนี่ครับเชฟใหญ่
แม่
อ่า
โฆษณาไปเรื่อยเลย
<laughs> ตัวนี้ฮะสองโล
เดี๋ยวผมเอาลูกผักก่อนนะ
อืม
ฮะ
ยอด
ลูกผักเข้าใส่กระทะแทนไหมไม่เทนะ
นะครับ ชิวๆครับ ถ้าอยากกินสดกว่านี้ก็ไปกินในน้ำครับ
ไม่เชขอกระทะ
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วฮะ
จะเอามาใส่ผัก
นะ ไป ร้อนแล้วเดือดปุดๆนะ
ต้องคอมพิวแก๊สไหมอันเนี้ยไม่ต้อง
มีจีนโอ้โห จัดเข้าไปครับเงี้ย จัดเข้าไป อือหือ โอ้จัดเข้าไปโอ้โห นะ
อันนี้เอามาน้ำมาไง
ครับมาม่าครับพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนครับปรุงเครื่อง สุดๆโอ้โห หาที่ไหนได้วะเนี่ย ปลาหมึกใสเลยนะโอ้โห นี่ครับพี่น้อง เยี่ยม แก อืม เฮ้ยมีช้อนเหรอ
มีตะเกียบ
เกียบ อืม นั่นใส่ปลาหมึกที่เราตกได้กันไป นี่ นะครับอร่อยเชียว อืมสุดตีน
กระหล่ำปีมันจะไหม้ป่ะนะ
อืม
เอากระหล่ำปีออกก่อน
นะ แล้วเราก็มีน้ำจิ้มวาซาบิครับนี่ อ่า วาซาบิครับ น้ำจิ้มวาซาบิครับน่าเชียร์เตรียมมาอยู่แล้วติดกระเป๋าไว้ตลอดฮะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำจิ้มวาซาบิกินกับซาซิมิปลาหมึกโอ้ยครับมาแล้วฮะ นี่ครับโอ้ย
น้ำเก็บล้างมือ
บวกมาม่า
เอาแล้วเกียรติแล้วเกียรติตัวนี้ไม่ใช่เหรอล้างมือ
มีผักด้วยโอ้ย จัดไปอืม อร่อยครับพี่น้องครับ ข้างทะเล ตกปลาหมึกได้แล้วก็มากินกันสดๆอย่างนี้นะเออ ดูก่อน
นะเชนะเช
ต้ม
นี่ย่าง
เฮ้ยโอ้โห
นี่เพิ่งเพิ่งเชียร์เชียร์กระทะสด
นี่ครับเพิ่งย่าง ย่างกันมาสดๆนิดนึงครับแบบว่า สุกๆดิบๆครับวาซาบิฮะพี่น้องอืม ฮะนี่ครับผม
ตู้หอมไม่ได้นะ
อืมหอมอร่อยอ่ะไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้นี่มัน หนึบๆไงมันใหญ่ๆหนึบๆอือสุดยอดครับพี่น้องครับ
ยังยังลบที่ผาย
ๆแดดลงก็ ไม่มีแดดแล้วหนาวเลย
หกโมงแล้วครับผมใกล้หกโมงแล้วนะ ไปละเดี๋ยวห้าไม้ไปละเดี๋ยวค่ำๆกลับบ้านไม่ได้ อืม แค่วันนี้ได้ก็สนุกสนานกันไปนะครับผมเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ ครับ นะเดี๋ยวเราก็มาตรง ปากทางที่เดิมที่เรามาครั้งแรก เราย้อนกลับมาเพราะน้ำมันขึ้นครับผมนะเดี๋ยว ตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวหกโมงเราก็ต้องกลับไปละวันนี้ก็สนุกสนานได้สองตัวกับ
ถ้าแจงไทยติดสินแล้ว
ตัวเล็ก <laughs> ได้ตัวเล็กหน่อยนึง นะโอเควันนี้ก็สนุกสนานกันไปครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ